สวัสดีค่ะพบกับเซลอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลอ้อมจะพามาดูรถคันที่อยู่ด้านหลังอ้อมคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น m ิ X นะคะของโฉมปี 2023 นะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ ชื่อว่ารุ่น Ultimate Phantom Collection นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกนะคะ เครื่อง 1.9 กับเครื่อง 3.0 นะคะ แต่ว่าคันที่อยู่ด้านหลังอ้อมคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1.9 ค่ะนะคะ นอกจากจะมีเครื่อง 1.9 เครื่อง 3.0 แล้วมี 3.0 4 wheel ด้วยนะคะสำหรับ Ultimate Phantom Collection นะคะ มีสีให้เลือก 2 สีค่ะ ก็คือสีเทาแลมโบนะคะ หรือว่าสีเทาโอเพคคันนี้นะคะ แล้วก็สีขาวมุกค่ะนะคะ ราคาคันนี้นะคะที่อยู่ด้านหลังอ้อมคันนี้เป็น 1.9 นะคะ อยู่ที่ 1,560,000 บาทค่ะ สามารถใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 69,000 บาทได้ค่ะ ผ่อนได้สูงสุด 84 เดือนนะคะ คันนี้นะจะเป็นของลูกค้าอ้อมนะคะ คุณกฤษณาคำสานะคะ จะเข้ามารับรถในวันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมค่ะ 2566 นะคะ ลูกค้าจะนั่งรถทัวร์นะคะ มาจากต่างจังหวัดเลยนะคะ เพื่อที่จะมารับรถคันนี้ค่ะ คุณกฤษณาคำสานะคะ เป็นชาวลำปางค่ะอำเภอแม่พริกนะคะ เป็นสาวน้อยนะคะ อายุ 25 เท่านั้นนะคะ ก็สามารถซื้อ m ิ X Ultimate Phantom ได้นะคะ ลูกค้านะคะใช้เงินออกรถนะคะอยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนได้นะคะ 84 เดือน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะของ Isuzu นะคะ หรือว่าสนใจเป็น Ultimate Phantom นะคะทักมาสอบถามอ้อมได้นะคะ หรือโทรเข้ามาก็ได้ค่ะที่ 0991426562 ค่ะ ออกรถกับเซลอ้อมรับรองความสบายใจ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ดันให้ทุกเคส